สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันนะครับกับ AMX 50B นะครับ คันนี้เป็น Heavy Tank ของฝรั่งเศส Tier 10 Auto Load 4 นัด ซึ่งผู้เล่นชื่อว่า Arsenic นะครับ อยู่ใน map Himmelsdorf นะครับเกิดทางฝั่งใต้แล้วก็ ทำท่าเหมือนจะมาเล่น บนปราสาท แล้วก็วกกลับมาเล่นตรงลายตรงกลาง ใน map นี้นี่มีธงกลางอันเดียวต้องชิงธงกันนะครับ ซึ่งจะ ใครชิงธงไปได้หรือว่า kill ฝั่งตรงข้ามทั้งหมดก็จะชนะไปนะครับ แล้วก็ ในเกมนี้ อยู่ในห้อง tier 9 tier 10 นะครับ มีจอนข้างละ 1 คัน อาร์เซนิกนี่มาพร้อมกับ mark ที่ปลายกระบอกปืน 3 mark เลยนะ สวยๆเลยสำหรับ mark ของฝรั่งเศส ตอนนี้ก็ อาร์เซนิกทำท่าเหมือนจะรอฝั่งตรงข้ามให้เขาดันเข้ามานะครับ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็น Heavy Tank ก็จริงแต่ว่าเป็น Heavy Tank ที่บอบบางนะบอบบาง แต่ความน่ากลัวอยู่ตรง ปืนนี่แหละ ที่มี auto load ถึง 4 นัดนะครับ แล้วก็อาร์เซนิกเน้นไปที่ลูกทองครับ เอาลูกทองมาตั้งเป็นลูกหลักเลยนะครับ 36 นัด ลูกปกติเอามา 12 นัดนะครับ ทางฝั่งซ้ายครับ เห็นแวบๆเป็นคอนเวย์ครับ 1 นัดเข้าไป ได้แค่นัดเดียวครับ เหลืออีก 3 นัด เป็นปืนของ Heavy Tank ที่ ค่อนข้างดีนะครับ คมเลยทีเดียว ยิงได้ทุกระยะ ตั้งปืนรอคอนเวย์ครับ เพื่อนในทีมเห็น Object 268 ก็ ซัดเข้าไป 1 นัด 2 นัดไม่โดนครับ นัดที่ 3 ไม่ยิงครับ ไม่เสี่ยงครับ ไม่อยากโดนสวนนะ ไม่อยากโดน Object 268 สวนนะก็เลย ตัดสินใจครับ ไม่ยิงแล้วก็ โหลดใหม่ดีกว่า พร้อมกับ relocate นะ ย้ายที่ ความเร็วความคล่องตัวนี่ดีมากครับ ดีมากครับแล้วบนปราสาทนี่เขาดันกันลงมาแล้วนะ เพียบครับ อาร์เซนิกต้องหาที่หลบใหม่ครับหาที่ตั้งรับใหม่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นอารมณ์แบบจนมุมตึกนะเพราะว่าตัวเองนี่บอบบางนะครับ โผล่มาจากหลังที่กำบังแล้วออกมายิงนะ3 นัด 4 นัดนะ เมื่อกี้ไม่ทันคอนเวย์แต่มาไหม1 นัดเข้าไปครับเอาครับ2 นัดได้ไหมโอ้โหได้ครับ คมมากนะคมมากตรงนี้ครับ โอ้ยโดนเข้ามาครับแต่ว่าก็ยิงสวนไป2 นัด โอ้โดนเข้ามา750นะยิงไป2 นัด820นะ830ก็คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ตอนนี้สกอร์นี่ไหลเป็นน้ำนะ1-8นะครับ1-8ครับโอ้โหหนักหน่วงนะครับอย่างหนักเลยนะ โหลดใกล้เสร็จครับออกมาครับ เอาตรงเหลี่ยมไหนดี เหลี่ยมนี้ ไปล้วง Object 268เวอร์ชัน4 1นัดเข้าไปได้ tag ด้วยเน้น tag ไปทีหนึ่ง นัดที่3เรียบร้อยครับเหลืออีกนัดหนึ่ง มีใครจะเอาไหมครับ ไม่เอาผมโหลดใหม่นะครับ <laughs> IS7 บอกขอก็ได้นะเอาไป นั่นแหละครับจบกันไปครับสำหรับ magazine นี้นะครับแล้วก็ <laughs> ย้ายครับ โอ้ย้ายครับ hit and run เนี่ยต้องฮิตให้หมดแม็กนะครับแล้วก็ run หนีออกไป ทำเหมือนจะวิ่งไปไหนสุดท้ายกลับมาที่เดิมครับจุกครับ จุกครับ IS7 แล้วก็ ไปวนตูด IS7 อีกทีหนึ่งนะครับ จุก IS7 มายิง IS7 เนาเจอคันวังครับก็ซัดคันวังก่อนแล้วกันครับถือว่าเป็นผู้รับเคราะห์ฮะ3 นัดไปเรียบร้อยแล้ว IS7 ก็เหมือนเดิมนะก็เป็นฝ่ายที่จะ กินของเหลือแต่งานนี้คอนเวย์ได้แหม คอนเวย์ได้ไปครับแต่คอนเวย์บอกไม่เอาครับเด้งเฉยนะแล้วโดนอูเดส16ซัดเข้ามานะยังโอเคครับหลบครับเข้าซอยเดิมครับ ซอยนี้นี่เป็นซอยหากินนะเป็นซอยเอาตัวรอดนะ <laughs> ออกที่ใหม่ครับ เห็นเหลี่ยมที่จะเล่นกับ IS7 แล้วนะครับ แต่ IS7 ก็ระวังตัวเป็นอย่างดีนะครับ ไปไปมามานี่ตอนนี้สกอร์ขึ้นมาเป็น7-11ครับดูดีขึ้นมาครับดูดีขึ้นมาแต่ก็ยังแย่อยู่ ออกมาทางนี้ปั๊บเห็นครับ แหม่แต่เอ้าตรงนี้ครับเต็มๆครับอูเดส16 2 นัดเข้าไป สามนัดเข้าไปแหมทำเป็นซิกแซกหลบนะครับแล้วก็ K91 PT อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับแหม แล้วโชคดีด้วยนัดแรกที่ อูเด16ยิงเข้ามาพลาดไม่โดนนะครับเขาก็เลยจัดเข้าไปเต็มๆครับ4นัด วนครับพยายามนะพยายามจะมาเล่นกับ IS-7 นะ IS-7 ไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยนะ เข้ามาแล้ว4นัดกำลังจะโหลดเสร็จนะครับรอสักนิดนึงโอ้ยมีเด้งเฉยนะครับแล้วก็1นัดเข้าไปครับ2นัดเข้าไปครับ IS-7 เริ่มดิ้นครับ3นัดครับแล้วนัดสุดท้ายครับเรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยโอ้โห K91 เข้ามาช่วยนะครับแต่ว่าช่วยไม่ทันแล้วนะเพื่อนไปแล้วครับ แล้วอาร์เซนิกวนครับกลับซอยหากินเหมือนเดิมครับ แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าตัวเองเหลือคนเดียวแล้วนะ1-5ครับ วนออกจากซอยหากินแล้วครับไปไหนต่อครับ เหมือนจะวิ่งขึ้นข้างบนปราสาทนะ ไม่ขึ้นครับจู๊กครับ จู๊กกลับมาย้อนกลับมาหันออกมาจ๊ะเอ๋ใครไม่เอ่ยไม่เจอครับ ซอยนี้แหละไม่เจอครับเอ้ามีคนวิ่งตามหลังครับกริว15วิ่งมาทำไมเอาไปกินนะเรียบร้อยครับวิ่งมาให้คิวนั่นเองข้างหน้าครับวิ่งมาดักหน้า1นัดเข้าไปเอาแลกกันไปครับนัดที่2เด้งครับ จอนก็ลงมาด้วยนะขอสักนัดหนึ่ง ขอสักนัดหนึ่งนัดสุดท้ายแล้วเร็วเร็วโอ้ยเกือบไปครับ เกือบไปครับคือ เขาโหลดจะเสร็จอยู่แล้วนะอาจจะโหลดเสร็จแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ายิงไปก่อนครับไม่งั้นตายแน่เพราะว่าตอนนี้เหลือเลือดอยู่แค่183เท่านั้นนะครับ แม่1-5ตอนนี้แบกแล้วแบกตั้งนานแล้วนะเป็น1-3เหลือจอนคันหนึ่งนะครับลีโอ1คันหนึ่งแล้วก็ซีฟัง103คันหนึ่งนะแล้วก็มีคนแคปอยู่คนหนึ่ง ไม่รู้ใครนะครับ อาร์เซนิกอาศัยความเร็ว วิ่งเข้ามาที่ฐาน เพื่อหวังว่าจะมาเก็บ จอนหรืออาร์ตี้นะครับ จ๊ะเอ ไม่มีใคร แล้วลีโอนี่เลือดน่าจะยังเต็มอยู่หรือเปล่า ไม่มีใคร ซอกแซกครับซอกแซก บนปราสาทนี้ เหมือนจะมีสตีฟฟังอยู่ไหมไม่แน่ใจเลยนะเพราะว่าสตีฟฟังหายไปนานแล้วนะ ตอนนี้ก็โฟกัสที่ฐานครับ เอ้าเจอครับอยู่นี่ครับเห็นท้ายอยู่ครับโดนไม่โดนครับ ไม่โดนครับแล้วจอนไปไหนครับ แล้วปรากฏตัวซะแล้วด้วยนะครับ จอนน่าจะอยู่แถวนี้นะครับ วกกลับมาตรงนี้ครับ โอ้โห1-3ไม่รู้ใครลุมใครเนี่ย แล้วคน cap นี่ก็ cap ต่อนะ เหลือเวลาอีก1นาที20กว่าวินะครับ ถ้าเขา cap จบนี่ก็คือจบเลยนะแต่ว่า ตอนนี้อาร์เซนิกนี่โหลดใหม่เป็นลูกทองนะ มา เข้าใหม่ครับเข้าไป reset ใหม่ครับเมื่อกี้เข้าทางฝั่งเหนือคราวนี้เข้าทางฝั่งใต้ครับ จ๊ะเอ๋อยู่ไหมเอ่ย อยู่หลังบ้านหรือเปล่า ชัวร์ครับแน่ๆนะฮะเอ้าแล้วเจอจอนก่อนครับก็ จอนก่อนเลยครับ1นัดครับ2นัดเรียบร้อยครับ easy ครับ แล้วยังไงดีครับ จะ reset หรือว่าจะเขาออกมาให้เรายิงนะก็ยิงซะเลยนะ2นัด เรียบร้อยไปสิครับแหม easy ครับงานนี้ easy แต่อีคันสุดท้ายนี่ยังไงครับ รีโอพาร์ด1ไม่เห็นตั้งแต่ต้น แล้วก็เลือดยังเต็มนะครับก็ถ้าเดาตอนนี้ก็ น่าจะ AFK ตั้งแต่แรกหรือเปล่า นะเพราะยังไม่มีใครเห็นเลยตั้งแต่ต้นเกมนะแต่การ AFK มันก็ต้องอยู่ที่ฐานนะ เนี่ย อาร์เซนิกก็พิมพ์ว่า AFK หรือเปล่า แล้วไป AFK อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้หรือเปล่า จะเอจริงๆครับ แล้วก็เป็นของแถมครับผม โอ้โหก็ยิงกันเพลินสิครับอย่างนี้ มีเท่าไหร่ก็ใส่หมดครับ โอ้โหไฟไหม้อีกต่างหากนะเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดจริงนะ งานนี้ก็โอ้โหแบกได้แบบเนียนๆนะถือว่าเป็นจอมซอกแซกเลยนะครับ จอมซิกแซกซอกแซกดีจังนะครับสำหรับอาร์เซนิกนะครับก็เอ็มแตกไปเรียบร้อยนะครับได้เอ็ดแทงเกอร์นะครับ ได้เหรียญโคโลบานอฟมาด้วยนะครับ1-5แล้วชนะนะครับแล้วก็ได้เหรียญเลดลี่วอเตอร์นะครับ8-9 kill Defender ครับผู้ป้องกันฐาน High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่นะครับ Top Gun ครับก็ยิงเกิน6 kill ขึ้นไปได้เงินมา 303,000นะครับค่าประสบการณ์ 5,404 พันธบัตรอีก7ใบชื่อในเกมก็ตามนี้ครับอาร์เซนิกนะครับยิงไปทั้งหมด 11,308 นะครับ8 kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,801 นะครับ ยิงไป36นัดเข้าเป้า34เจาะเกราะ32นะครับ damage รวม 11,000 นะครับแล้วก็มีบล็อกด้วยนะ 490 assist อีก 377 นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 24,000 ค่ากระสุน 170,000 นะครับ เพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะ แล้วก็ยุทธปัจจัย 6,000 นะครับ เหลือเงินมาใช้ 120,000 แม่แต่เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ ซอกแซกได้คล่องมากๆและพริ้วมากๆนะครับสำหรับ AMX 50B นะครับ วันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับ World Class Replay นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nicky ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ